เสือน้อยลีโอมาพร้อมกับแคปชั่นที่น่ายินดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องลีโออธิปนะคะ ให้แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ พอได้คลายความคิดถึงกันหน่อยค่ะ โพสต์จาก เฟซบุ๊ก น้องลีโอไมค์หมดหนี้นะคะ จบแล้วครับ พร้อมอีโมจิสู้ๆค่ะ ก็น้องจบม หก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อด้วยโพสต์ที่สองจาก เฟซบุ๊ก น้องลีโอไมค์หมดหนี้ค่ะ เดินหน้าต่อไปสู้ๆสู้นะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องลีโอด้วยนะคะ ที่จบม หก แล้ว เก่งมากๆเลยค่ะ เส้นทางต่อไปก็คือรั้วมหาลัยนะคะ ก็ขอให้น้องลีโอสู้ๆต่อไปนะคะ เพราะว่าเรียนมหาลัยนั้นหนักแน่นอนค่ะ แต่ก็เชื่อว่าน้องลีโอต้องผ่านไปได้อยู่แล้วนะคะ เก่งขนาดนี้สู้ๆนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างหลังค่ะ ขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก น้องลีโอนะคะ